จากวันนั้นฉันเหลือเอาไว้จนฉันไม่เหลืออะไรเก็บเอาไว้เอาไว้ให้สู้สู้กระบอกไม้ไผ่ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋
โอ้
อาจารย์เอ๋
ยมันยิงขึ้นหมดเลยเหรอ
อาจารย์เอ๋ เปิดคลิปดิมันเปิดเปิดคลิปดิเปิดคลิปดิ
แล้วคืนนี้เจอกันเด็ดก้าฟอนนะครับ
โอ้เย่
ไป
จะไปจะไปรอช้าอยู่ใหญ่
มึงเล่นอยู่ตัวเดียวเลยเหรอเพื่อน
รอใครอยู่เล่า กูไม่รู้เล่นอะไรอ่ะ กูดูไม่เป็นอ่ะยิงเดียวพอละทำไมเขามียศมีอะไรกันใครเราไม่มี
ความสามารถ พวกแอคไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ไอ้ด่านนี่อีกแล้วเพื่อน
เหี้ย
กูงงว่ะ แมปมันไม่ได้ทำมาแบบสองชั้นใช่ป่ะมันทำแค่ข้างบนใช่ปะพื้นดินใช่ปะกูงงเลยกูจะเกิดตรงไหน
สู้ๆกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่
<laughs>
มึงก็ต้องดูแลตัวเองว่ะ
จริงเพื่อนจริง
เพราะกูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันในเหี้ยกูไม่รู้ไปทางไหน
เอ้ยแต่เราบุกเว้ย เรามีเราบุกป่ะ
แล้วบัว
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยบัวตัวยากเลย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับทุกคน ฮัลโหลครับทุกคน
เออมันพูดด้วย
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ
อุ้ยเหี้ยมาถึงก็โดนยิงเลย
แบกด้วยนะแบกด้วยนะครับแบกด้วยนะครับ คุยใครขับรถอ่ะอ๋อเพื่อนเรา ไปทางไหนอะต้องไปทางไหนเนี่ย ออกซ้ายแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายมา ซ้ายมาไม่รู้เรื่องเลย ยอมไป จากวันนั้นฉันเลือนไว้
เปิดมาอีกแล้วเพื่อน
ก้าวไป ตามมึงเพื่อนตาม จนฉันไม่เหลืออะไรเก็บเอาไว้ เอาไว้ให้สู้ สู้กระบอกไม้ไผ่ เฮ้ยหายไปในหมอกควัน อุ้ยเฮียมาเยอะจังอ่ะ ขยะจริงว่ะกูเนี่ย ขอโทษนะเพื่อน เราทำดีที่สุดลงด้วยกูลงด้วยชักว่าว อุ้ย ว่ามันยิงกูอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่กันนั่งเยอะยิงกู
ว่า
ตายเหอะตายเหอะ เออ
มาวี กำลังกำลังกำมาวี
เงี้ยเพลงอะไรวะ เพลงใหม่เหรอ
ไม่ใหม่แล้วเก่าแล้ว เอ้า กดเอ้ยลืมตั้งค่าปุ่มไอ้เหี้ยจับตัวแล้วลืมตั้งค่าปุ่ม ครับ
โอ้โหหัวคุยสิ้นดี
เหี้ยแล้ว
ชาร์กวาว
เว้ยไอ้เหี้ย เขาเลยเพื่อนตอนอยู่หลัง
เพื่อน
หูกระตุกเตะ
เฮ้ยระเบิด โอ้
เพื่อ
บุกเข้าไปอย่าศัตรูเข้ามา หน้าหนังหี
ไอ้เหี้ยเออสวยสวยอยู่ละ
เตรียมจู่โจมมันอยู่ไหนกันนะข้างล่างเหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยดูแมวดิกูไม่รู้ดูไม่เป็น
โดดลงมาแล้ว อยู่ไหนกัน ทางไหนวะ นู้น
ต้องข้ามกำแพงไปเพื่อน
เว้ยเหี้ยนอนอยู่
เฮ้ยมันกระโดดเทเลอร์ไม่ได้วะแค่เนี้ย
สตายหาแล้ว
เฮ้ย
ตามศพ
ต้องลงล่างเหรอ
เออลงข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยขอเกิดก่อน
ขอเกิดกัน ของไม่เต็มเหรอเพื่อน จะเอกตัวเอง ยี่ยิงไม่โดนเลย โอ้โหอะไรของกูเนี่ยอะไรเนี่ยเปิดก่อนได้ปูด
จริง
ยิงไม่โดน
โอ้เพื่อนกูไปลงข้างหน้าเหี้ย
เฮ้ยที่ไหนฉันอยู่ที่ไหน ทีนี้ไม่โผล่ อุ้ย ขออะไรจ้า เหี้ย ลงมาได้ไงเนี่ย จ้าเอ๋อาจ้าเอ๋ เหี้ยเนี่ย
เว้ยเฮียเอ้ย
อาจ้าเอ๋ไม่มีใครคุยกับเราเลยอะเพื่อน
เว้ย
เราเลื้อนไปเหรอ
โว้ยควยปืนอะไรวะ
โอ้โหอยู่ข้าง อยู่ข้างหลังกูเดือนจัดเลยวะ
เยอะเลยข้างหลัง
อะไรนะเพื่อน มั่วเลยมั่วเลย สัตว์ อะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย ลงไปข้างล่างเลยเพื่อนลงไปข้างล่างเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ข้างไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ลงไหนวะ
โว้ยเอ้ย มึงเห็นกูไหมเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้เพื่อน เฮ้ยยิงยิงโดนไหมเนี่ย ไม่โดนเลย โอ้ยขอเลือดกัน
ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบนเพื่อนบอกอยู่ข้างบน คนนึงนะเพื่อน ขอเลือดเด้งก่อนนิดนึง เคลียร์เพื่อนกูตามแล้ว
เข้าวันได้เลย
ป้องกันเป้าหมาย
สวยดิอย่างเงี้ย
เฮ้ยข้างหลังยิงกูเหี้ยหลังเข้า
ติดเหี้ยอะไรติดเงี้ย
ถ้ามึงยิงมันถ้าถ้ามึงยิงมันได้มันก็สู้กูได้เพื่อน
ติดเหี้ยอะไรลูก ที่เพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออเออเออ เออ ใจมากใจมาก
หมอมาหมอ
ใจมากเพื่อน
ลองมันอ้อมหลัง
อยู่ไหนกันวะ เออ
โอ้ยคุยโอ้โหตรงนี้
ว่าไม่มีใครเลย มาถูกที่ปะเนี่ย เจอแล้ว
หลังเพื่อนเพื่อนข้างหลังเราวะ
สัตว์ยิงไม่โดน
เฮ้ยทำไมกูยิงแรกกับมันไม่ได้วะ
ในฐานบีวันอ่ะ
ไหวชิวไหวชิว ไหวชิวไหวชิวมงนี้ก่อน ตายตายตาย อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงจากไหนเนี่ย เฮ้ยยิงจากไหนวะ เว้ย
สัตว์ยิงไม่โดน
ยูบีวันอย่างเยอะเลย สวยครับ เรา
โอ้ข้างหลังยิงกู
อ้วน
หลังยิงกู
โอ้ยข้างหลังเหมือนกันไอ้เหี้ย
มันมาแก้กูแน่เลย
หลังเข้าครับหลังเข้าหลังเข้า หลังผมมา บีวันหลังมานะระวังด้วย
ครับผม จะไปพี่ชาย
เหี้ยข้างหลังเนี่ย
เข้าตูด
เพื่อนกดวิ่งด้วยเพื่อน
เข้าตูดพี่เหรอ อะไรอ่ะฝั่งนี้มีเว้ย
เข้าไปบีเข้าไปบีเพื่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลย
บีไหนอ่ะ บีไหนบีเหิน
นี่นี่ทางนี้ขวาขวาหลังอ่ะ
สัตว์ซ้อนกันสองตัว
วันแล้วว่ะตัวว่ะ มันอยู่ในไอ้
เว้ย
ในช่อง
ข้างบนข้างบนช่องลม
โคตรเยอะเลย
ช่องลมบน
เข้ามาข้างในแล้วเพื่อน โอ้ยกวกนอกเขตอีกแล้ว
Strategic beacon ready to deploy.
อุ้ย สัตว์ ยิงไม่ทันได้อย่างเงี้ย
เหี้ยแล้ว
อะไรเนี่ยไปไม่ได้
แม่งผิดเลยเหี้ย
เราอยู่อะไรตรงนี้วะ
เหี้ยเพื่อน
โอ้เพื่อนกูลงมาแล้ว ใจเอ๋ชิบหายเลย
กูมาทางลัดเออขึ้นมาไปหลังไปหลัง
ใจเอ๋ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋
สวยสวย
ไอ้เหี้ยเติมกระสุนดิ ไปใจเอ๋ต่อ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋
ยึดตู้เลยเหรอ
ใจเอ๋
ทีม
ไอ้เหี้ยมีอีกตัวนึง <laughs> พิกาบูกำลังไปเพื่อน แข็งใจไว้
เนี่ยทำไมทีมเราชอบวางไว้ตรงนี้วะ
แม่ช่องนี้แม่งไม่ค่อยดีเลยวะ
ตั้งจุดเกิดตรงนั้นน่ะตรงไอ้ ตรงมุมนั้นน่ะ
กูโดนอะไรเนี่ย
ตัวบีวัน
อู้แล้วเลือดกูไม่มีไม่เจอแม่งอีก
ยิงให้ได้
กูเย็บแม่เยอะเกิน สวยสวยวางนี่สวย เหี้ยอีกห้าตัวไม่ทันแล้ว
พ่ายแพ้ว่ะ